สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพามาต่อคลิปนี้เลยพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่ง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 ทางนี้เบิ่งทางนี้ สุดยอดอลังการอีหลีอู้เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่พุ่นน่ะ เต็มข้างหลังอยู่นะจ๊ะเนาะ มามามาเบิ่งตัวจริงกันเลยว่าดอกเขาจะสวยสีสัน คือจังคือปีที่แล้วบ่เนาะ มาดูเลยจ้า โอ้ยทางนี้ก็ใช่ย่อยแต่มือเฮิงล่ะ พุ่นน่ะ ใช่ย่อยซะที่ไหน มาเบิ่งดอกสีขาวๆใกล้ๆนี่ เบิ่งแน่นี่ สุดยอดบ่ <laughs> จะคือมา มักคักมักแหน่แท้ดอกไม้นี่นะ สิตายกันญ้อนดอกไม้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งกล้องกันเด้อ เจอจะก็อยากไปเข้ากล้องคือกันกับดอกไม้ สุดยอดอีหลี กล้องสงสัยกล้องจอยนี่ตั้ง ตั้งเอียงพ่อแม่พี่น้องจ้า เอียงบ่เอียงก็เบิ่งเอาเดี๋ยวจะย่างมาพี่กัน จะไปลูบไปค้ำแล้วจะสิพาพวกเจ้าเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลี เบิ่ง เลิศขนาดเลิศอลังการงานสร้าง อะไรจะเลิศขนาดนี้ ตั้งมองนั่นแล้วก็ตั้งมองนี่เจ้าก็อยากได้ภาพสวยๆแม่จ้ะเอาอย่าหลมอย่าหลมกล่องอย่าหลม นะ จะไปนั่งเสวนาทั้งบุญจักบาทก็น่าจะเด้อ จะนั่งนั่งไปร้านก็จะถูกดอกไม้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สวยป่ะจ้ะ เป็นอะไรที่สวยงามมาก เลิศอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยคักสวยแน่จ้ะ งามคักอีหลี ช่อช่อ เห็นจอยบ่จ้าเมื่อกี้นี่เห็นอยู่เพิ่นว่าเอาล่ะจอยเอ้ยเอาล่ะติ เบิ่งแหน่จ้ะ ความสวยงามของเพิ่น มื้อนี้สิถ่ายเบิ่งแบบช้าๆไล่เลียงไปช้าๆพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะแม่นเนาะ จะแม่นงามคักหลายเบิ่งแหน่ อุ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้ว จอยจะเหยียบลงไปเพิ่นเลยจอยพาออกจากตรงนี้ก่อนจ้ะ ดูตรงนั้นแล้วก็มาดูตรงนี้ดูตรงนี้แล้วก็มาดูตรงนั้นดูหมองนั้นแล้วก็ออกจากหมองนี้ เบิ่งแน่นี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอดอีหลี อึ้ง พามาอึ้งทึ่ง พามาอึ้งทึ่งในดึงดงดอกไม้ สุดยอดบ่จ้าพุ่น แต่ต้นไม้ทางใต้ต้นไม้ใหญ่วันนี้จะสิพาเขามาลุยมึงตรงที่เมื่อกี้จอยมานั่งอยู่เมื่อกี้นี่เนาะ แม่นี่ เบิ่งดู สวยงามขนาด เดี๋ยวสิหัวซุบลงนี่ละ <laughs> อยากแต่น้ำอยากกันได้ภาพลงมาจังไหนก็หัว ซุบลงนี่อีหลี ลงแน่นะ ทางคุณน่ะมีดอกสีเหลืองผสมผสานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คุณน่ะ อื้อจะแม่นงาม จะแม่นงามคักหลาย จ้ามาเบิ่งว่ามีสีอะไรมั่ง น้องสวยน่ะสิได้มานำอีกบ่บุปีนี้นะ สุดยอดดีๆนะจ๊ะนะ วันนี้สิพาถ่ายแบบใจเย็นๆให้เบิ่ง ชัดๆไปเลย ความสวยของเพิ่น พาไปลุง มีที่ตรงกลางอยู่จ้ะ เดี๋ยวกันดูตรงนั้นแล้วก็ดูตรงนี้ดูตรงนี้แล้วก็ดูตรงนั้น พาพวกเจ้าบ้าดอกไม้น้ำจ่อยเด้อมื้อนี้เด้อ จากตรงนั้นแล้วก็เอาตรงมุมนี้จ้ะ นะ สีสันเพิ่นนะ ความสวยงาม เบิ่งช้าๆเบิ่งชัดๆกันไปเลย ดูให้สะใจไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
Skal vi se monster?
เด็กหน่อยมาถ่ายรูปกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นถ่ายรูปให้ สุดยอดจ้ะ <laughs> สวยงาม โอ้จะแม่นจะหลงไหลในดอกไม้อีหลี ช่วงนี้คนก็มาถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี่โอ้โหบ่ต้องพูดถึง บ่มีหม้องจอดรถเลยล่ะ เคลียร์แพลสเสาร์นี่เต็มหมดเลยแหละ นี่ สีเพิ่นน่ะนี่ สวยงามอลังการจริงๆ ช่อเป็นช่อเลย ฮะ เป็นช่อจริงๆจ้ะ นะ สุดยอดเลย เลิศอีหลี โอ้ย มาคั่นแขวแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นเจ้างามคักหลาย นี่ก็เดี๋ยวจะพายางตรงกลางนะจ๊ะมันมีถนนหนทางอยู่เด้อแต่บ่ได้เข้าไปเหยียบไปย่ำของเพิ่นเด้อ นี่ มีถนนหนทางจ้ะ มีถนนหนทางให้ดู ดอกที่ตุ่มๆกำลังตุ่มก็มีจ้ะ ดอกที่บานแล้วก็มี มีหลายสีหลายอันนั้นอยู่เด้อจ้ะ สุดยอดอีหลีอุ้ย สมางามคักแท้ น้องสวยแม่น้องสวยก็สิกรี๊ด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 พุ่นล่ะนี่เบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลีจ้ะ ความสวยของดอกไม้ ถ่ายชัดๆพวกเจ้าสิได้เห็น ทุกช่อทุกเอ่อ ทุกต้นทุกตอทุกใบเลยนะจ๊ะเนาะ ปีที่แล้วน่ะจะรู้สึกว่าถ่ายเร็วเกินไป ปีนี้ได้ให้เบิ่งช้าๆเลยนี่เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะตรงนั้นน่ะที่จอยผ่านมาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายตรงนั้นอีก สิบนาที เพราะว่าได้จอดรถแค่ตรงที่จอยจอดมันได้แค่สามสิบนาทีจ้ะ จอดโดนบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอใบปรับพ่อแม่พี่น้องเลย เนี่ย สุดยอดอีหลี เลิศเกินไปแล้วเลิศเกินไปแล้ว พุ่นน่ะ เลิศเกินไปจริงๆอุ้ยคันแขว มุมนี้น่ะสวยทุกปีเลยมุมนี้จ้ะ มุมนี้เพิ่นดกทุกปีเลยนี่ สวยทุกปีเลยเบิ่งเนี่ย กล้องเจ้าสงสัยเพิ่นอยากให้พวกเจ้าเห็นเบิ่งชัดๆเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ชัดอีหลีกล้องน่ะ เฮ้ยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยเลิศอะไรขนาดนี้ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็จะให้เบิ่งแค่นี้นะจ๊ะเนาะพุ่น ภาพสวยๆงามๆเดี๋ยวจะพาไปดูตรงพุ่นอีกจ้า เลิศขนาดเบิ่งนั่นนี่ พุ่นนะ เอ้ยตรงมุมนี้นี่สุดยอดเลยเนี่ยมุมนี้จะบ่อยากย่างหนีเลยนี่ มันงามคักงามแน่นี่ สวยสุดยอดเลย โอเคจ้ะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูตรงพุ่นเด้อจ้าเด้อพุ่น ตรงสวยๆของเรานู่นจ้า จะแม่นเพิ่นงามคักหลาย